สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่เข้าสวนทุเรียนนะครับ แต่ว่าจะเข้าครัว โดยวันนี้ผมจะเอาประสบการณ์เรื่องการนึ่งข้าวเหนียวมาแชร์ครับ จะมีความพิเศษแตกต่างยังไงครับ ข้าวเหนียวเนี่ย เวลาเรานึ่งนะครับ ถ้าผ่านไปหลายชั่วโมง จะมีความแข็ง จะกินอีกทีก็ต้องอุ่นนะครับ แต่ว่ามีสูตรลับกับพิเศษ อันนี้ผมทดลองศึกษามาครับทดลองมาด้วยตนเองครับ จนประสบความสำเร็จนะครับ คือเวลาเรานึ่งเนี่ยข้าวเหนียวของเราจะนิ่มครับ นิ่มนานเป็นวันสองวันโดยที่เราไม่ต้องอุ่นอีกเลย เนี่ยครับ วันนี้แหละ ถ้าท่านใดติดตามก็จะรู้เคล็ดลับเนี่ยครับ ไปทำกันเลยครับ ครับข้าวเหนียวที่จะนึ่งผมใช้แค่ประมาณ1 กิโลนะครับ อันดับแรกก็คือนำข้าวเหนียวมาล้างก่อนนะครับพูดง่ายๆว่าเราต้องล้างก่อนครับเทลงไป นี่ครับ ในขณะที่เราล้างนะครับ ก็เหมือนกับแช่นะครับ ล้างไว้ก็ทิ้งไว้ ทีนี้เราก็ไปตั้งหม้อต้มน้ำครับ ครับในขณะที่เราแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้นะครับ เราก็มาตั้งหม้อต้มน้ำครับ โดยน้ำที่เราต้มเนี่ยจะให้มีปริมาณประมาณครึ่งหม้อครับ เพราะว่าเราจะเอาน้ำเดือดๆเนี่ยครับ ไปลวกข้าวเหนียวที่เราล้างไว้นะครับ พอหม้อเดือดเนี่ยเราทำไมถึงแช่ไว้นะครับ แช่ไว้เสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งหม้อกว่าน้ำจะเดือดเนี่ย เราก็ได้แช่ข้าวเหนียวรอครับ นิดนึง พอน้ำเดือดเสร็จนะครับ น้ำที่อยู่ในหม้อเนี่ยสองส่วน ส่วนหนึ่งนำไปลวกนะครับนำไปลวกข้าวที่เราแช่ไว้ อีกส่วนหนึ่งเราก็ตั้งทิ้งไว้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเราลวกเสร็จปุ๊บเราก็จะมานึ่งเลย โดยที่เราไม่ต้องรอน้ำเอาน้ำใหม่มาเติมแล้วรอน้ำเดือดนะครับ มันจะช้าเนี่ยครับ น้ำในหม้อมีสองส่วนนะครับ เติมเข้าไปครึ่งหม้อ พอน้ำเดือด เราจะเอาน้ำส่วนหนึ่งไปลวกข้าวสารที่เราแช่ไว้นะครับ ครับรอในช่วงที่รอน้ำเดือดก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับ5 นาที10 นาที จนน้ำเดือดเลยนะครับ เอาน้ำเดือดเดือดครับครับรู้สึกว่าน้ำในหม้อจะเดือดนะครับ ทีนี้ครับ ข้าวที่เราแช่ไว้เนี่ยครับ ให้เราเทน้ำออกให้หมดนะครับ เทน้ำออกให้หมดไม่ให้เหลือเลยนะครับ นี่นะครับ เทน้ำออกพอเทน้ำออกเสร็จ ให้เราเอาน้ำในหม้อนี่ครับน้ำร้อนเนี่ย เทเข้าไปนะครับลวกเลยครับ เทจนท่วมเลยนะครับ แล้วก็เหลือน้ำบางส่วนที่เราจะ ใช้นึ่งต่อเนี่ย ครับเหลือไว้ ทีนี้ ตัวนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับ หลังจากที่เราเท ลวกเนี่ย นับเวลาไปเลยครับ17นาทีถึง20นาทีนะครับ คือถ้าเราลวกใช้เวลาน้อย ข้าวมันก็จะแข็งนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการสังเกตต่อไป ถ้าเราใช้เวลาลวกนาน ข้าวก็จะ เละนะครับ หรือไม่ก็ มันจะออกเป็นข้าวเจ้านะครับ นับเวลาไปประมาณ17นาทีถึง20นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็รอ ครับเดี๋ยวจะมีวิธีการสังเกตนะครับว่า มันเหมาะหรือยัง ครับ สำหรับเวลาในการแช่นะครับ คือถ้าเราแช่ ต่ำกว่า17นาทีลงมาเนี่ยครับข้าวอาจจะไม่สุกเลยก็ได้นะครับ ช่วงนี้ก็รอไปเรื่อยครับรอไปก่อน เพราะว่าไอ้วิธีการนี้ครับทีแรกที่ผม ลองทำเนี่ยเพราะว่าลืมแช่ข้าวเหนียว พอเราไม่ได้แช่ข้าวเหนียวมันก็ นึ่งไม่ได้ครับมัน ถ้าเราแช่ น้ำเย็นธรรมดาเนี่ย ถ้าแช่ไม่นานข้าวมันก็จะไม่สุก ผมก็เลยทดลองวิธีการต่างๆนะครับ บางคนก็บอกว่าใส่เกลือ ไม่ค่อยได้ผลครับ ใช้วิธีการนี้ได้ผลดีที่สุด นะครับ หรือไม่บางคนอาจจะต้มก็ได้ แต่ถ้าต้ม มันจะส่วนมากมันจะเหนียวมากเหนียวเกินไปนะครับ นี่ครับเวลาเรารอข้าวที่เราแช่อยู่เนี่ยครับประมาณ17นาทีหรือ20นาทีเนี่ย น้ำที่เราต้มอยู่มันก็จะเดือดไปเรื่อยๆเวลาเรา ผ่านขั้นตอนนี้เรา มานึ่งมันก็จะเวลา มันก็จะสั้นลง ครับเราไม่ต้องใส่น้ำใหม่เพื่อกว่าน้ำจะเดือด นะครับ ในช่วงนี้ก็รอไปก่อนนะครับ จะจับเวลา สำหรับวิธีการนี้นะครับ มันแก้ปัญหาได้ทั้ง ข้าวเหนียวของใครที่มี นึ่งแล้วแข็งมากนะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้ เป็นข้าวมันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ที่ผมเคยเจอ แล้วแต่สายพันธุ์ ถ้าข้าวเราปลูกแล้วไม่เคยเปลี่ยนพันธุ์เลยอย่างเงี้ย ในพื้นที่เดิมๆข้าวมันก็จะกลายพันธุ์นะครับ เพราะปกติข้าวเนี่ยก็จะกลายพันธุ์ในรุ่นที่สอง ครับ ส่วนมากชาวบ้านก็จะ พอได้ผลผลิตก็เก็บไว้ทำพันธุ์ข้าวต่อไป ปีต่อไปก็เก็บไว้ พันธุ์ข้าวมันก็ เปลี่ยนครับ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ถ้ามันดีมันก็ดีครับ แต่ถ้ามันไม่ดีมันก็จะแข็งมันก็ จะ กินไม่อร่อย พูดง่ายๆนะครับ <coughs> สำหรับใครที่มีข้าวนิ่มอยู่แล้วก็ ใช้ได้นะครับ ถ้าข้าวนิ่มเนี่ย เรานึ่งอย่างสมมติเรานึ่งตอนเช้าเนี่ยครับ ตอนเที่ยงเนี่ยก็ยังพอกินได้ แต่ตอนเย็นเนี่ยจะเริ่มกินไม่ได้แล้วนะครับ ข้าวเหนียวปกติเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ใช้วิธีการนี้ครับ ตอนเย็นตอนเที่ยงตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าตอนเที่ยงอีกวันก็ยังนิ่มนะครับ เราลองทดลองดูได้ครับ ครับ ถ้าสมมุติว่าเราแช่ไปแล้วนะครับ น้ำที่เราแช่ไปเริ่มอุ่น แต่ว่าเวลามันยังเหลืออยู่ เราก็สามารถที่จะเอาน้ำร้อนที่เราต้ม เติมได้นะครับ เติมความร้อนได้ การทดลองก็คือเอามือจุ่มลงดูครับ ถ้ามันรู้สึกว่ามันอุ่น มันไม่ร้อนแล้วก็เติมนะครับ ถ้าเวลามันยังไม่ได้นะครับ นี่ครับวิถีชาวบ้าน อยู่ไร่ เฝ้าสวนทุเรียนนะครับ ไม่มีข้าวไม่มีใครนึ่งข้าวให้กิน วิธีการสังเกตนะครับว่าข้าวเราเนี่ยเราอาจจะแช่ไม่ถึง17นาที20นาที หรือบางท่านต้องการแค่ นึ่งให้สุกก็พอ ก็ไม่จำเป็นต้องให้มัน นุ่มนานก็ได้ครับ วิธีการสังเกตนะครับ วิธีการสังเกตข้าวที่เราแช่ไว้นะครับ นี่ก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ ให้สังเกตดูที่เม็ดมันนะครับ เม็ดที่เราแช่ไว้เนี่ย เม็ดมันจะแตกเป็น แตกลายงาพูดง่ายๆครับแตก ลักษณะเป็นแตก คือเราดูได้เลยครับว่า เม็ดข้าวนี่มันจะแตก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 นี่ครับเหมือนเราแช่ไว้หลายชั่วโมงแล้วครับ เม็ดข้าวมันจะแตก นั่นก็คือสามารถที่จะนึ่งสุกได้ครับ แต่อาจจะไม่นิ่มนาน คือถ้าเราแช่ได้ไม่ถึงเวลานะครับ เราเอาไปนึ่งเนี่ย เวลาเรานึ่งตามเวลาปกติเนี่ย เราจะมาเปิดดู พอมาเปิดดูเนี่ย ถ้ามันยังสุกบ้างไม่สุกบ้าง อันนั้นน่ะ เวลาเรานึ่งสุกเนี่ย มันก็จะสุกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สุก สุกบ้างไม่สุกบ้าง เวลาเรากลับไปเนี่ย กลับข้าวลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะนึ่งสุกปกติ แต่มันจะไม่นิ่มนาน สุกตามปกติ แต่ไม่นิ่มนานเท่านั้นเองครับ วิธีการสังเกตนะครับ แต่ถ้าเรานึ่งไปแล้วนะครับ มาเปิดดูข้างบนก็สุก ข้างล่างก็สุก แสดงว่าผ่านครับ ขั้นตอนนี้ผ่าน นิ่มนานแน่นอน ผมรับรอง อาจจะยาวนิดนึงนะครับ หลายขั้นตอน ก็ใช้อย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้แก้ปัญหาเราลืมแช่ข้าวเหนียว แก้ปัญหาข้าวแข็งได้ครับ แต่มันก็หลายขั้นตอน ผมจะทำกินประจำ เพราะว่าเราอาศัยแค่ เรานึ่งครั้งเดียวนะครับ กินได้ 2 วัน เนี่ยครับ เม็ดมันก็จะแตกเป็นลายงา เราก็จะสังเกตได้เลย เนี่ย ข้าวสามารถนึ่งสุกครับ แต่ว่าจะนุ่มนานเนี่ย หรือไม่นานมันขึ้นอยู่กับการแช่น้ำร้อนของเรานะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการกะเอานะครับ ผมไม่ได้จับเวลา ผมจะดูลักษณะเม็ดเอา ผมเคยจับเวลามาแล้ว อันนี้ผมทำจนแบบเราสามารถมองออกว่ามันเหมาะแล้วนะครับ ก็อย่างว่านะครับ ถ้ามันอุ่นเราก็เติมน้ำร้อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญนะครับ เวลาเราจะนึ่งเนี่ย เราต้องล้างน้ำที่มัน น้ำที่เราลวกจะเป็นเหนียวๆนะครับ เป็นออกเป็นยางเป็นเหนียวๆคล้ายๆน้ำเชื่อม เวลาเราไปนึ่งเนี่ย ถ้าเราล้างน้ำที่เราลวกเนี่ยออกไม่หมด ข้าวที่เรานึ่งจะไม่สุกเลยนะครับ เราต้องล้างให้มันเป็นข้าวสารตามปกติที่เราแช่นะครับ แบบไม่เหนียวน้ำที่เราล้างเนี่ย ล้างประมาณสามน้ำ ผมว่าน่าจะได้เวลาแล้วล่ะ วิธีการสังเกตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปอาจจะมันไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็น รอยข้าวนี่มันแตก เป็นลายงานะครับ นี่แหละ ได้ละ ทีนี้เราจะเอาไป ล้างนะครับ ครับหลังจากลวกมา 20 นาทีประมาณนี้นะครับ เราก็เทน้ำที่เราลวกออก น้ำจะเป็นลักษณะแบบ คล้ายๆน้ำเชื่อมนะครับ จะเหนียว ไอ้ น้ำเหนียวๆนี่แหละครับที่ทำให้ข้าวของเราแข็ง ครับเราพูดง่ายๆเราลวกเอาน้ำ เหนียวๆนี่ออกข้าวจะได้นิ่มนะครับ ก็ล้าง จนน้ำที่เป็นเมือกออก ให้หมดนะครับ สัก 2-3 น้ำครับ ครับ3 น้ำแล้ว ทีนี้ก็ล้างหวดซะหน่อย ถ้าเราไม่ล้างเราเทใส่เลยเนี่ยข้าวจะติดนะครับ ข้าวจะติดหวด เราล้างข้างนอกด้วย ถ้าเราใส่น้ำข้างนอกเนี่ยไฟจะได้ไม่ไหม้นะครับ ใส่นะครับ สูตรนี้รับรองครับ นุ่มนาน ไม่ต้องอุ่นหลายรอบ ใส่ตู้เย็นก็ยังนิ่มนะครับ นี่ครับ ข้าวประมาณกิโลนึง นี่แหละครับ น้ำที่เราต้มไว้มันก็จะเดือดรอเราอยู่ เราใส่ปุ๊บมันก็จะเดือดเลย ไม่ต้องรอ ถ้าเราเอาน้ำมาใส่ใหม่นะ กว่าน้ำจะเดือด กว่าจะร้อน ข้าวจะสุก เวลาก็จะยืดไปอีก ถ้าใครหิวๆ เนี่ยคงจะ ขั้นตอนนี้คงจะ <laughs> ไม่ไหวนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรานึ่งไปประมาณ 7 นาทีนะครับ ข้าวจะสุกเร็วครับ เนี่ยจะเริ่มสุกแล้ว เนี่ยครับ ข้าวจะเริ่มสุก แต่ถ้าเราแช่ได้ไม่ถึงเวลานะครับ ข้าวก็จะเป็นแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะ ก็อย่าเพิ่งตกใจครับ เราก็สามารถนึ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ให้สุกได้ นี่แค่ 7 นาทีนะครับ ประมาณ 7 นาที ถ้าเราแช่ไม่ได้ นึ่งมันเหมือนจะนึ่งไม่สุก ก็อย่าเพิ่งตกใจว่ามันจะไม่สุกนะครับ ทีนี้ก็กลับนะครับ เพราะว่าข้างบนเริ่มสุกแล้ว เนี่ยข้างบนสุก ถ้าเราแช่ไม่ได้ เราจะเห็นเลยนะครับว่าข้าวข้างบนเนี่ยจะสุกบ้างไม่สุกบ้าง อันนั้นก็อย่าตกใจนะครับ ให้เรากลับด้าน กลับด้านเสร็จนะครับ ถ้าในกรณีที่ข้าวเราแช่ไม่ได้เวลานะครับ ให้เราเนี่ยตักอย่างนี้ครับ ตักอย่างนี้ให้ก้นมันแตก ก้นข้าวนะครับ แล้วเราก็นึ่งต่อไปจนมันสุกนะครับ มันก็จะสุกตามปกติของมัน แต่ว่ามันไม่นุ่มนานเท่านั้นเอง อันนี้ของผมทำได้เวลา มันก็จะสุกแล้วล่ะ อีก 5 นาทีก็สามารถกินได้ เนี่ยครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะครับ ข้าวก็จะนิ่มนาน ใส่กระติกเลย นี่ครับ ข้าวจะนิ่มครับ จะรู้สึกได้เลยว่ามันนิ่มครับ ท่านไหนที่อยากจะทำนะครับ คือ สามารถทำได้โดยที่เราตั้งเวลาเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญ ตั้งเวลาแช่น้ำร้อน อย่างที่ผมแนะนำไป ท่านก็จะได้ข้าวที่นิ่มนานครับวันสองวัน ถ้าทำแล้วมันยังแข็งก็แช่ต่อไปอีกครับแช่น้ำร้อนต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่า รู้สึกว่าข้าวของเราเนี่ย จะนิ่มทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ